เรื่องนี้ไปดูการแข่งว่ายน้ำสุดระทึกมีที่เดียวในสามโลก
สวัสดีครับกับผมนายปรางพระเมืองประธานหมู่บ้านงูจงอางโคกสง่าจัดกิจกรรมแข่งขันว่ายน้ำ
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงที่จังหวัดขอนแก่นครับมีการจัดการแข่งขันว่ายน้ำครับ นี่ครับลูกก็ทำไว้เรียบร้อยแล้วครับนี่ขอเชิญผู้เข้าแข่งขันมาเลยครับ นี่ครับผู้เข้าแข่งขันอยู่ในนี้ ว้ายจะบ้าคนอะไรจะเข้าไปอยู่ในกล่องคนอะไรจะตัวเล็กขนาดนี้ไหนขอดูหน้าผู้เข้าแข่งขันหน่อยเด้แหมไม่อยู่ในกล่องได้ไง ว้ายงูจงอางผู้เข้าแข่งขันของเราคืองูจงอางนี่มันแข่งอะไรกันวะ อ๋อ เอางูจงอางมาแข่งว่ายน้ำโอ้โหที่ว่างมากนักหรือไงเฮ้ยไม่ใช่ ที่เนี่ยครับเขาเป็นกิจกรรมสนับสนุนการท่องเที่ยวเพราะที่นี่คือหมู่บ้านงูจงอางใครที่มาชมการโชว์งูจงอางของหมู่บ้านนี้ก็จะได้ชมการแข่งขันว่ายน้ำของงูจงอางด้วยโอ้โหสุดยอดเป็นการสนับสนุนการท่องเที่ยวที่สุดยอดมากมีที่นี่ที่เดียวในโลกครับเพราะไม่มีที่ไหนในโลกจะจัดลู่ให้งูแข่งว่ายน้ำกันเอ้าการแข่งขันเริ่มขึ้นแล้วครับเข้าที่ระวัง ไป เอาแล้วออกตัวกันไปแล้วครับโอ้โหไปแล้วไปแล้วโอ้โหนี่เป็นไงครับว่ายข้ามฟรีสไตล์พลิ้วเลยตัวนี้นำมาแล้วครับนำมาแล้วนำมาแล้วครับเร็วครับจะเข้าเส้นชัยแล้วถึงแล้วครับ โอ้โหเร็วครับมาเร็ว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 โอ้โหว่ายเร็วมากเลยสุดยอดสุดยอดเลยครับโอ้โหนี่มันว่ายแบบสุดยอดจริงๆโอ้โหมันเป็นแชมป์ว่ายน้ำเก่านะครับเนี่ยถึงเส้นชัยแล้วสุดยอดได้ผู้ชนะมาแล้วครับแล้วไม่ได้จบแค่นี้ครับผู้ชนะต้องไปแข่งกับแชมป์อีกสายหนึ่งที่รอแข่งอยู่ไหนขอดูหน้าแชมป์หน่อยเด้วิทำไมงูตัวนี้มีมือไม่ไม่ใช่งูนี่มันคนอ๋อ งูที่ชนะต้องมาแข่งกับคนโอ้โห นี่ถึงขั้น advance ถึงขนาดเอาคนกับงูมาแข่งกันเลยนะครับและดูหน้าผู้เข้าแข่งขันนะครับออกหวาดหวาดนิดหน่อยนึกในใจว่างูมันจะลอดตะข่ายมากัดเราไหมเนี่ยพี่ไม่ต้องกลัวครับเขาจัดงูไว้ริมสุดเลยครับมันมาไม่ถึงพี่หรอกครับจริงหรือเปล่าเอ้าเข้าที่ระวังไป คนไปแล้วคนไปแล้วงูก็ไปแล้วงูนำแล้วครับงูนำแล้วครับคนสู้หน่อยสู้หน่อยมาเร็วมาเร็วมาเร็วสังเกตหน้าคนนะครับว่ายไประแวงไปเฮ้ยเฮ้ยงูมันจะแหวงมากัดเราไหมนะ เอาขำขำ ไม่มาหรอกพี่พี่ว่ายไปเถอะครับระหว่างที่ระแวงไปว่ายไป งูก็ใช้จังหวะนี้แหละครับพุ่งเข้าเส้นชัยชนะคนเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โห เป็นกิจกรรมที่สุดยอดจริงๆส่งเสริมการท่องเที่ยวสุดๆขอย้ำมีที่เดียวในโลกที่เอาคนกับงูมาแข่งว่ายน้ำกันสุดยอด ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
ว่ายน้ำกับคนเพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนนะครับเราจะให้งูคลายเครียดเพราะอากาศร้อนเพราะเขาเป็นสัตว์เลือดเย็นต้องให้เขาลงเล่นกับน้ำครับ
ว่ายน้ำแข่งกับงูก็แข่งแล้ว วันหลังแข่งกับปลาบ้างสิ อย่างนี้ถึงจะเรียกว่าแน่
ขอขอบคุณคุณปางพระเมืองประธานหมู่บ้านงูจงอางบ้านโคกสง่าจังหวัดขอนแก่นเรื่องงูจงอางแข่งว่ายน้ำ